สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็มาเลาะเบิ้งอ้อยครับพี่น้อง พอละกับพาพี่น้องมาเลาะเบิ้งอ้อยได้ยินว่า เขาโทรมาบอกว่าไฟไหม้อ้อยครับพี่น้อง เป็นอ้อยไร่นาครับดูหมองไฟไหม้ครับ จงใบไว้ ไฟเลยลามเข้ามา กับไหม้บ่หลายดอกครับประมาณเนื้อที่ประมาณไร่หนึ่งเนี่ยแหละครับ อ่ะไปไปเบิ่งไกลๆครับพี่น้อง พอละที่พาไปเบิ่ง ครับ นี่ครับพี่น้อง ไฟไหม้ไฟไหม้อ้อยอ้อยตอครับ คือแปลงนี่ เป็นอ้อยไร่นาครับ ใช้รถตัดตัดออก ตัดออกแล้วก็ ก็จงใบไว้ครับพี่น้องเพื่อให้คุ้มหญ้า เอาใบไว้คุ้มหญ้าครับบ่ได้เอาใบออกบ่ได้จูดใบ เพราะว่าแถวนี้ อ่าถ้าเจ้าบ่ให้ ฉีดยาบ่ให้ ใช้สารเคมีครับ ก็เลยจงใบไว้ แต่บาดนี้จงใบไว้กับไฟมาลอยใหม่ครับพี่น้อง อ้อยก็ขึ้นงามแน่แหละครับ แต่ว่ากระตอก็จะห่างจักหน่อย แต่ว่าก็พอได้ค่าเช่าขึ้นอยู่หรอกครับปีหน้า แต่ว่ามองนี่ที่อันอ้อยอันไฟลอยใหม่นี่ครับพี่น้องสิเฮ็ดจังใดนี่ แล้วต้นมันขึ้นแล้วมันก็สิบ่ตาย ต้องเอาคนมาตัดครับ ตัดซุ้มไฟใหม่ตัดออกให้มันปงใหม่ครับพี่น้อง มันไฟล่ามให้หน้ามาพุด พุดละครับล่ามมาแต่พุดละครับ สงสัยแปลงใกล้ๆเจ้าจูดเฟื่องบ่หรือจังใดล่ะครับ มันล่ามมา แต่ว่าก็ยังดีครับถ้าเจ้าดัดดับให้อยู่ บ่ได้ไหม้หมด ถ้าบ่มีคนดับนี่ก็ไหม้หมดแปลงแล้วครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวไปหาแนวมา ตัดยอดออกออกก่อนครับ ตัดซุ้ม ซุ้มไฟลวกนี่ตัดออก ตัดซุ้มนี่ออกซุ้มไฟลวกนี่ครับตัดออกเพื่อให้มัน ไว้ปงไม้ครับพี่น้องปงนอไม้ ปงนอไม้ก็สิ ก็สิพอได้ ค่าเช่าอยู่ดอกครับ แต่กำไรคือสิบ่มีดอกครับนี่ มองได้ไฟลวกแล้วครับเพราะว่าอ้อยมันขึ้นหลายเติบแล้ว พระเจ้าก็บ่ได้ตั้งแกล้งหรอกครับนี่ มันเอาบ่ทันกับไฟลามมาครับพี่น้อง อ่ะมาไปยังเสียหายเล็กน้อย ก็ถือว่า อารมณ์อร่วยกันครับพี่น้อง บ่ได้ถามหาละว่าผู้ใด จุดผู้ใด ปล่อยไฟมา เอา มันบ่หลาย ดีที่ มีคนดับให้เนาะครับพี่น้อง เขาบ่ได้มาเฝ้าตลอด ก็ขอบคุณผู้ที่มาดับไฟให้ครับกระสันไหม้หมดแปลงแห้งที่หมดหลายกว่านี้ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับผู้ที่มาดับไฟให้ครับพี่น้อง